ถ้ามีแม่เราต้องเลี้ยงแม่มันก่อน
ครับผม
ถ้ามีตัวผู้เราก็จับขุน
อ๋อ
นี่แหละมันไปได้ไปเรื่อยๆไม่มีหนี้พอเราขายก็มันก็ได้
ครับผม ก็น่าจะมีกำลังใจทำเนาะ
จ้า
โอเคครับ
มันต้องทน
ครับผม
นั่นเนี่ย
ตอนนี้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ได้ใช่ไหม
ได้
ยายจะขายเท่าไหร่ครับตอนนี้
ต้องศึกษาค่ะ
ต้องปรึกษาตาก่อนเอาประมาณสักประมาณ
ประมาณ50,000 กว่า
50,000 กว่าเนาะ
50,000 หรือ60,000
50,000 ถึง 60,000 นะครับ บริเวณด้านนี้ก็คือถังอะไรครับยาย
ถังหมัก อาหาร หมักกากข้าวโพด
หมักกากข้าวโพดกากข้าวโพดใช่ไหมครับ
จ้ะข้าวโพดต้นน่ะเอามาบด
อันนี้ทำ อ๋อแล้วก็เอามาหมักอย่างนี้เลย
เอามาหมัก
อันนี้ทำเองเหรอครับ
จ้ะทำเอง
ทำไมถึงใส่ถังนี้ไม่ใส่ถุงปุ๋ยของเขายาย
ไม่ใส่ถุงปุ๋ยมันไม่ดี
ทำไมครับ
คือมันหลายขั้นตอน กรอกยากอันนี้กรอกง่ายด้วยมันดีกว่า
หอมนะยายเนาะ
หอมนี่เลยไม่ได้ใส่อะไรเลยั
ว วกินดีไหมครับ
โอ้อร่อยมากเลย
โอ้ผมกลืนน้ำลายก่อนนะยายกี่วันครับถึง ให้วัวกินได้ครับ
20 วัน
20 วัน
จ้ะ
แสดงว่าเราก็บดทุก20 วันถูกต้องไหมครับ
คือเราบดไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้หมดแล้ว ต้นหมดแล้ว
ต้นหมดแล้ว
ยังไม่ได้ปลูกใหม่เลย
ยายปลูกเอาต้นหรือเอาฝัก
เอา นี่บดทั้งฝักทั้งต้นเลยยายไม่ได้กินอะไรเลย
อ๋อ บดทั้งฝักทั้งต้น
จ้ะ
พื้นที่กี่ไร่ครับยายนี่
ที่ไปปลูกที่โน่นนู่น
ครับผม
อันนี้ก็ แถวนี้ไม่ได้ปลูกปลูกนี้ปลูกแต่หญ้ามันมีเนเปียอยู่ไร่หนึ่งทางนู้น
ครับผม โอเคครับผู้ชมครับ สวัสดีครับผู้ชมตอนนี้ผมมาถึงนะครับ ฟาร์มวัวขุนของคุณยายนะครับแกเป็นคนน่ารักมากๆเลยผู้ชมครับแล้วก็ใช้เวลาว่างนะครับในการเลี้ยงวัวเพื่อส่งลูกเรียนนะครับตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมแล้วก็ทำความรู้จักกับคุณยายนะครับสวัสดีครับคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อยายยาวค่ะ
อะไรนะครับ
ยายยาว
ยายเยา
จ้ะ
ยายอยู่ที่ไหนครับ
ยายอยู่บ้านจะแกแสลง
บ้านจะแกแสรง
จ้ะตำบลเฉนียง
ตำบลเฉนียง
อำเภอเมืองสุรินทร์เรานี่เลย
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรคุณยายยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มีค่ะ
ยายจำไม่ได้
จำไม่ได้
โอ้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอให้แล้วกัน พื้นที่ตรงนี้ยายเลี้ยงวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
16 ตัว
16 ตัวเป็นวัวอะไรครับยายพวกส่วนมาก
มีวากิว วากิวก็หลายตัวอยู่
มีวากิวนะผู้ชมครับ
อันนี้บรามันอันนี้ชาเล่
ชาเล่
ชาเล่บรามันไม่มี
โง่นี่ผู้ชมครับนี่ชาเล่นะครับนี่
ชาเล่นี่ ชาเล่นี่มันออกมาลาย
อ๋อ ไอ้วัวชาเล่ใช่ไหม
จ้าชาโลเล่
อันลายเหมือนไอ้วัวเนื้อเนาะไอ้วัวนมเนาะ
จ้า เหมือนวัวนมแต่ไม่ใช่นม
แต่ไม่ใช่นมแต่เป็นวัวชาเล่นะครับผู้ชมครับ โอ้ วัวขุนนี้เขาขายกันยังไงครับยาย
ถ้ามีแต่ชั่งกิโลอ่ะ
ชั่งกิโล
จ้า
กิโลละเท่าไหร่ครับ
บางทีก็ได้100บางทีก็ได้110 บาทบางที120ก็มี
คือ100 110 120 เนาะ
ก็ ทุกวันนี้ก็เขาว่า93
ทุกวันนี้93
จ้า
ยายยังไม่ขายใช่ไหม93
93ยังเลย
ยายครับถ้า93นี่ใช้คำว่าขาดทุนหรือว่าได้ไหมยาย
ขาดทุนอยากขาดทุนเพราะยายให้กินดีอยู่
อ๋อก็คือถ้า93 บาทนี่ขาดทุนแน่นอน เพราะว่ายายให้กินดีนะครับ วัวหนึ่งตัวหนักประมาณสักกี่โลครับยาย
ถ้าส่ง ลุงชาวฟาร์มนี่เขาเอา500ลง
ส่งลุงชาวฟาร์ม500ลงหมายความว่าไงครับยาย
คือถ้า600เขาไม่เอา
น้ำหนักวัวใช่ไหม
จ้านั่นแหละ
อ๋อน้ำหนักวัวต้องอยู่ที่ประมาณ500กิโลกรัม
จ้า
ไม่เกิน500
ไม่เกิน500
ถ้าเกิน600เขาถ้าเกิน500เขาจะไม่เอา
จ้า
อ๋อทำไมอย่างนั้นครับยาย
ถ้า600วัวจะไปอีกทางหนึ่งคนละทาง
คนละทาง
จ้าคนละทาง
อ๋อแต่ถ้าลุงชาวฟาร์มนี่ก็คืออยู่ที่500กิโลกรัม
จ้า
อย่างเช่นตัวนี้ประมาณสักกี่กิโลครับยาย
ถึงแล้วห้า
แล้วยายจะขายตอนไหนครับ
คือ ตอนนี้ยังไม่รู้เลย
เพราะว่า
คือเขาว่าส่งออกไม่ได้
อ๋อตลาดส่งออกไม่ได้แสดงว่าตอนนี้เราก็ต้องแบกรับต้นทุนนะยายเนาะ
จ้า จ้าแบกรับต้นทุน แต่ก็วัวยังเด็กอยู่ด้วยไง
วั วกี่ปีครับตอนนี้ครับยาย
มันไม่ถึง3 ปีกว่า ยายเข้า2 ปีแต่นี่เลี้ยงไม่ถึงปี
แต่ว่าตัวใหญ่นะยายเนาะ
คือกินอาหารกับกากเบียร์แค่นั้นเอง
อาหารกากเบียร์
จ้าแล้วก็ฟาง
ฟาง
จ้า
อ๋อที่นี่คือให้กิน
อันนี้ไม่ได้ให้กินหญ้านะตัวนี้ไม่ได้ให้กินหญ้า
ยายครับคือที่นี่ให้กินฟางกับกากเบียร์
จ้า
อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยโอ้
ตัวนี้ถ้าใครเอาไปพ่อพันธุ์ก็ ตาแกว่าขายอยู่แต่ต้องแพงหน่อยนะนี่เป็นพ่อพันธุ์ได้นะเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ได้ใช่ไหม
ได้
ยายจะขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
ต้องศึกษาค่ะ
ต้องปรึกษาตาก่อนเอาประมาณสักประมาณ
ประมาณ50,000 กว่า
50,000กว่าเนาะ
50,000 หรือ60,000
50,000 ถึง 60,000นะครับเป็นวัวกี่ปีแล้วครับยายตัวนี้
ยายยังไม่รู้อันนี้ซื้อเข้ามาตัวซื้อมาตั้งแต่เด็กเห็นมันสวยว่าจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อซื้อ อ๋อก็คือซื้อมาตั้งแต่เด็กเพื่อที่จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์จ้ะ
แต่ว่าก็เอามาจับมาขุนก่อนให้มันใหญ่ก่อนใช่ไหมครับ
กาไปว่าเฮ้ยไม่ต้องทำหรอกเราก็ผสมเอาขี้เกียจเอาออก
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับ
แต่ไอ้นั่นมันสวยนะ
อะไรครับยาย
หำมันอ่ะ
อ๋อมันสวยนะผู้ชมครับ
หำลงแบบเนี้ย หำนี่แหละเป็นพ่อพันธุ์ดีเลย
อ๋อแล้วเป็นหัวใจอย่างนั้นใช่ไหม
จ้ะ
นั่น
นี่ถ้าใครกล้าซื้อยายขายเลย60,000
อ๋อถ้าใครกล้าซื้อยายขาย60,000เนาะ
เหมาเลย
เหมาไปเลยนะครับผู้ชมวัวหนุ่มเนาะยายเนาะ
ยาวัวนม วัวร้อน
เขาเรียกวัวล้วน
วัวร้อนไม่มีเขา
รถธรรมชาติใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมชาติไม่ได้ทำมันเลย
ครับผมคอกวัวยายสร้างหมดเท่าไหร่ครับนี่ทำไมมันง่ายอย่างไรครับยาย
ตอนนั้นไอ้เหล็กนี่มันไม่ค่อยแพงเนาะ
ครับผม
ทำมา2-3 ปีแล้ว
อ๋อ
ประมาณหมด ทั้งหมดก็ประมาณ200,000 กว่า
200,000 กว่าโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่นะยายเนาะ
จ้ะ จ้ะตัวนี้ก็ใหญ่เป็นพ่อพันธุ์ได้เหรอสองตัวเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ยายคิดว่าจะขายเท่าไหร่เนี่ย
คือ ตัวนี้ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ถ้าใครดูถ้าได้ราคาก็
อ๋อถ้าดูได้
ดี อันนี้มันใหญ่กว่าตัวนั้น
ราคายายก็จะขายให้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แสดงว่าที่นี่ขายทุกตัว
ขายทุกตัวตัวนี้ขายทุกตัวแต่ตัวนี้เขาจองหมดแล้ว
เมื่อไหร่ครับยาย
1 2 3 4พ่อวากิวยายตอนเนี่ย
อ๋อวากิวยายตอนเหรอ
จ้ะ
ทำไมต้องตอนครับ
เขา ตอนนี้เขาจะส่ง คือเขาจะส่งตลาด
วัว
วัวต้องตอน
วากิวต้องตอนใช่ไหมครับอ๋อ
จ้ะ แต่พวกนี้ไม่ต้องตอน
เพราะว่า
เพราะว่ามันไปคนละตลาด
อ๋อไปคนละตลาดอ๋อตลาดบางตลาดเขาให้ตอนวัวก่อนใช่ไหมครับยาย
จ้ะตลาดนี้เขาเอาแต่วัว เขาเอาแต่วัวตอน
วัวเอาแต่วัวตอน
เขามันขึ้นห้างไง
ขึ้นห้าง
จ้ะพวกนี้ขึ้นห้าง
อ๋อ
เขาเอาไปเลี้ยงต่ออีกช่วงหนึ่ง
ครับผม
เขาจะไปปรับอาหารอีกอาหารยายนี่คือบางทีอาจจะไม่มีไขมันเนาะ
ครับผม
เขาจะไปปรับอาหารของเขาอีก
อ๋อคือของยายอ่ะอาหารยายอาจจะไม่มีไขมันก็เป็นแค่ฟางกับอะไรนะเมื่อกี้ฮะ
จ้ะ อาหาร
กากมันเนาะ
มันไม่มีกาเบีย
โอเค
อาหาร
คือของยายเนี่ยให้กินแค่ฟางกับกากเบียร์
จ้ะอาหาร
อาหาร
สามอย่าง
สามอย่างแต่ว่าพอเราขายไปแล้วเขาก็ต้องเอาไปปรับเป็นของเขาอีก
จ้าไปปรับของเขาให้มีไขมันแทรกไง
เพื่อให้มีไขมันใช่ไหม โอเคครับคุณยาย
จ้า
แล้วยายวัวที่ยายเลือกเอามาขุนวัวจะเป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ของตัวเองเลี้ยงเอง
อ๋อ
ถ้าเลือกมาถ้าสวยก็ซื้อเขาถ้าไม่สวยก็ไม่ได้เอา
อ๋อ อ๋อก็คือ
ไอ้ตัวนี้ก็แบบนี้ก็เอา
ครับผม
ไอ้แบบนั้นก็เอา
ยายซื้อตัวเท่าไหร่ครับ
ซื้อตัวประมาณนั้น25,000 27,000อะไรพวกเนี้ย
25,000 แล้วก็ขุนประมาณสักปีครึ่งหรือปีหนึ่ง
จ้าปีถ้าไปเร็วก็ได้ไปปีกว่า
ปีกว่าใช่ไหมครับ
จ้าบางทีก็ปีหนึ่ง
วิธีการเลือกวัวมาขุนยายมีอะไร
คือตาแกเลือกเป็น
พิเศษไหม อ๋อคุณตาเลือกเป็นใช่ไหมครับ
จ้าแกเคยเลี้ยงไง
เขาดูตรงไหนครับยายเวลา
ดูเล็บดูตัวดูอะไรเนี่ยคือมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
คือเล็บมันต้องสวย
ทำไมครับยาย
มันกลัวมันขำเจ็บไงเพราะมันอยู่นาน
อ๋อ เล็บต้องสวย
เพราะมันอยู่ในนี้พวกนี้วัวของตัวเอง รับประกันเรื่องเล็บเพราะวัวเป็นถิ่นของมันไงไม่ได้ซื้อมาจากที่อื่น
อ๋อ ครับผมคือเล็บต้องดี
จ้ะ
ขาถึงจะแข็งแรงถูกต้องไหมยาย
ไอตัวนี้ลูกที่แม่กำลังจะคลอดอ่ะ
อ๋อตัวนี้เหรอครับยาย
แม่ลูกสองแล้ว
ตัวนี้ตอนยังครับยาย
นี่ตอนแล้ว
ใครมาตอนให้ครับยาย
หมอสยาม
อ๋อนี่ผู้ชมครับ
ดูที่ไม่มีหำเลย
อ๋อเขาตัดทิ้งเลยเหรอครับยาย
ตัดทิ้งเลยรัดทิ้งเลย
รัดใช้คำว่ารัดเนาะ
จ้ารัด
เนี่ยผู้ชมครับเขารัดอวัยวะเพศทิ้งเลยนะครับทำไมต้องรัดครับยาย
คือเขาว่ามันไม่เสียเลือดเยอะไง อาทิตย์หนึ่งเขาค่อยฉีดยาแล้วก็รัดแล้วก็มันค่อยรัดมันก็
ค่อยๆขาดไป
จานมันก็ค่อย คือพอมันหลุดมันก็ แผลมันก็สนิทด้วยเลย
อ๋อแต่ว่ามันค่อยๆขาดค่อยๆขาดเนาะ
มันค่อยขาดค่อยๆขาด
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
แล้วก็เราก็ดูแล พ่นยาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมัน
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ยายเลี้ยงวัวขุนครับ
ก็มันดีกว่าไปทำงานไงก็ได้อยู่บ้านด้วย
ดีกว่าไปทำงานใช่ไหม
ได้อยู่บ้านด้วยคือเงินไม่ดีเท่าทำงานหรอกแต่
ค่ะ
เราได้อยู่บ้านไง
คือเงินไม่ดีเท่าทำงานแต่เราได้อยู่บ้าน
จ้า
คุณยายมีความสุขกับสิ่งที่ทำไหม
ความสุขจ้า
ถ้าเกิดผมอยากจะเลี้ยงวัวขุนเนี่ยยายมีอะไรจะแนะนำผมไหม
คือ แต่ต้องสู้
ต้องสู้
ถ้าคนขี้เกียจไม่ได้ต้องขยัน
ทำ ไมครับยาย
คือ ตอนเช้ามาก็ยกขี้
ตอนเช้ามายกขี้
ทำอาหาร ให้มันกินกลางวันก็ไปหาหญ้าให้พวกตัวเมียตัวพวกนี้ให้กินเช้ากับเย็นแค่นั้นแหละให้เขานอนไปจ้า
ครับผม ให้กินเช้าก็เย็นแค่นั้นอ๋อ
ตอนเย็นก็เรามาให้อาหารเขา
ครับผม
กับเบียร์เราก็ซื้อ กับอาหารพวกนี้มีแต่ของซื้อให้พวกมันกิน
<laughs> นี่ของซื้อเลยใช่ไหมครับยายโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่นะยายเนาะ
จ้า จ้า
โอ้เนี่ย
อันนี้ยังไม่เต็มที่นะ
ทำไมครับยาย
ดูเขามันสิยังเล็กอยู่
อ๋อ วัวให้ดูที่เขาด้วยใช่ไหมครับ
จ้า ถ้าเขายาวอ่ะมันอายุมันเยอะแล้วนี่วัวยังหนุ่มยังเพิ่งจะหนุ่มอ่ะ
อ๋อ ครับผมกำลังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นอยู่
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะครับให้คุณยายทิ้งท้ายถึง พี่น้องเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนคุณเหมือนกับยายต้องทำไงบ้างครับ
คือมันต้องมีทุน
ครับผม
อย่ากู้เข้ามาถ้ากู้เข้ามาไม่ได้หรอก
คือห้ามกู้มาทำทุนห้ามกู้มาทำใช่ไหม
จ้าถ้ากู้มันไม่ได้
มันมีดอกมีอะไรเนาะ
ไม่ดอกจ้าถ้ามีแม่เราต้องเลี้ยงแม่มันก่อน
ครับผม
ถ้ามีตัวผู้เราก็จับขุน
อ๋อ
นี่แหละมันไปได้ไปเรื่อยๆไม่มีหนี้พอเราขายก็มันก็ได้
ครับผม ก็น่าจะมีกำลังใจทำเนาะ
จ้า
โอเคครับ
มันต้องทน
ครับผม
ถ้าคนเห็นแก่เงินก็คงไม่ได้หรอก
<laughs> โอเค
<laughs> เลี้ยงด้วยใจรักด้วยไง
เนี่ยผู้ชมครับคุณยายบอกว่าเลี้ยงด้วยใจรักนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมนะครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ